สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
เดี๋ยวเออนายต้องซื้ออะไรบ้างนะมีมะเขือเทศใช่ไหมที่นายต้องซื้อเนี่ย
ใช่ฉันว่าจะ
ฉันมีกุ้งมีหมูแล้วทำไมแถวนี้ถึงไม่มีคนอยู่เลยวะเนี่ยหรือว่ามันดึกเกินนี่มันตีสามเองนะ
เออ เออมันก็เพิ่งเดี๋ยวปกติปกติไม่มีรถเลยว่ะ
อ๋อเออมันก็ดึกอะนะ เร็วเร็วเร็วไม่มันคือเวลาตื่นว่าเราเพื่อเราตื่นห้าทุ่มอะเราแม่งนอนไม่เหมือนคนเลยห้ามเข้า
ใช่เวลาอยู่อยู่ เราเราอยู่ time zone อเมริกา
เอ้ามันเขียนว่าห้ามเข้าอ่ะ
เอ้าทำไมห้ามเข้าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ฉันจะเข้าอ่ะฉันต้องซื้อของอ่ะ
เออไปไปไปเผื่อมีคนอยู่ฮัลโหลครับขอเข้านะครับ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับใช่ว่าเขาเขาเพิ่งทำร้านแน่เลยอ่ะไม่มีใครอยู่เลย
เออเดี๋ยว
ไหนทำไมอ่ะทำไมมีแต่เงินเนี่ย
เอาเอาเอาย้ายร้านแล้วเหรอ
อ๋อนี่มันไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอ
เอาเขาย้ายร้านแน่เลย
เออยายร้านแน่เลยใช่ใช่เงินจริงไหมเนี่ย
โอ้
อันนี้อันนี้คืออะไรมันคือเพชรเหรอเพชรจริงไหมเนี่ย
เออลองดู
เฮ้ยเฮ้ยเสียงสัญญาณอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ย เฮ้ยเอ้านั่นเออวันมันเป็นร้านเพชรมันต้องเป็นสัญญาณเตือนภัยนี่
เฮ้ย เอ้าอันนี้เราเอาแล้วทำไมมันไม่ล็อกประตู
อ่าแย่แล้ว
แย่แล้วไงฮะเราโดนจับแน่เลยหนีแล้วหนีแล้ว
ตามมันตำรวจจะมาตำหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
มาเร็ว โดนจับจนได้เลย
เฮ้ย
เออเฮ้ย
บ่นมากเดินเข้าไป
ครับครับครับ
ก็อยู่ๆนายไปแตะของเขาว่า
ก็ฉันไม่รู้ว่า
เฮ้ยไอ้พวกขโมยเอ้ย
ผมไม่ได้ขโมยนะครับ
เออ
เงียบไปเข้าไปศาลตัดสินแล้วพวกนายจำคุก
เออ เอ้ย โอ้โหหนีหนีเลยไหมเนี่ย
ครับครับ ในคุกนี้ไม่เห็นมีคนอื่นอยู่เลยนะครับเนี่ย
ไป
เออ
พูดมากเข้าไปนี่คุกเปิดใหม่
คุกเปิดใหม่เหรอครับโอเคครับ
โอ้
เดินไปอยากฟังเพลงไหม
รอ
ฟังเพลงโอ้ยถือไมค์มาด้วยเออลองเออฟังก็ได้ครับ
เออโอ้ย
เออทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย
เออไปแล้วไปแล้วแค่ไป
เร็วไปเร็วจังหวะนี้หนีเลยวะไป
ไปไป ไม่จะหนีอะไรเราอยู่ในคุกแล้วนะฮะแล้วคนในคุกส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันบ้างอ่ะวันแรกๆอ่ะ
เออว่ะ เออฉันนายถามไปเหมือนฉันเคยติดคุกอ่ะ
เออไม่รู้ดิ
แซดอย่างบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
เฮ้ย
เออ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 แล้วผมต้องไปไหนเหรอครับเนี่ย
เฮ้ย แปลก
อ่าไปลงนอน
โรงนอนอยู่ไหนครับ
ๆนี่นี่
อ่า อ่าอะไรรู้ดีอ่ะฮะ
เออเปล่าครับผมแค่ผมแค่โอ้โอ้
เออ
อ่าเดินไป
โอ้ โอ้โอ้ครับ
เออครับครับครับ
ทรงอย่างแบดแตกอย่างบอย
โอ้
เออโอ้นี่เหรอเนี่ยนี่ที่เราต้องอยู่ใช่ไหมแกที่เนี่ย
ใช่ที่นี่แหละ
อ่าอยู่ให้ดีนะเดินไป
มันจะแยกห้องด้วยมั้ง
แยกห้องเหรอ
อ่า
นั่นในในห้องหนึ่งครับ
ไอ้ไอ้ไอ้หูฟังอยู่ห้องหนึ่ง
ครับ
ไอ้ไอ้ตาแดงอยู่ห้องสอง
อ๋อครับครับครับเปิดที่ไหนครับ
เออรีบอ่ะทรงอย่างแบด
โอ้ยโอ้นี่ห้องเราสินะเนี่ยโอ้ยเกียเป็นไงบ้างห้องนายอ่ะ
โอ้ห้องฉันก็แคบโอ้ย
อย่าคุยกันเสียงดังเลย
ครับครับครับโอ้ยเกีย
โอ้ เออฮะ
มันห้าทุ่มกว่าแล้วฉันเบื่อฉันเบื่อการติดคุกอะมันน่าเบื่อไม่เลยทำเลยอ่ะ
เออ เออเรามีมีมีอะไรในกล่องบ้างวะเอ้ยเดี๋ยวมีสมุดด้วยกด
ไหนหรอมีสมุดเหรอสวัสดีคุณนักโทษคุณคงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าพวกคุณทำอะไรผิดมาเอาล่ะผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังในคุกแห่งนี้ไม่เหมือนคุกปกติทั่วไปแล้วมีกฎทั้งหมดเจ็ดข้อขอให้คุณทำตามด้วยเผื่อมันจะช่วยลดโทษของคุณได้สำหรับคนที่ไม่ทำตามก็ลองมองไปรอบๆสิไม่มีใครเลยใช่ไหมล่ะในคุกแห่งนี้มีแค่พวกคุณสองคนจำไว้ให้ดีเขาว่างั้นนะเคีย
อะไรเนี่ย อ่าแปลว่าคนที่ไม่ทำตามกฎโดนโดนฆ่า
โอ้ไม่รู้อ่ะแต่ที่นี่มีแค่พวกเราสองคนนะ
โอ้เหงาดิมีก็สองคนเนี่ย
เออแล้วทำไมปกติเราต้องใช้ชีวิตตอนกลางวันไม่ใช่หรอทำไมนี่มันจะต้องคืนอยู่เลยอ่ะ
เออแล้วกูไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
ใช่กฎข้อที่หนึ่งในตอนเที่ยงคืนจะมีเสียงระฆังดังขึ้นนั่นเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นขอให้คุณอยู่ในห้องของตัวเองห้ามออกมาเด็ด ขาดถ้าคุณได้ยินเสียงของคนรู้จักของคุณหรือไม่ใช่เขาขอให้เขาขอให้คุณเปิดประตูให้อย่าได้เปิดเป็นอันเด็ดขาดเพราะว่านั่นไม่ใช่คนถ้าคุณนั้นเปิดไปแล้วขอให้คุณโชคดีกับเพื่อนใหม่ในห้องของคุณเขาว่างั้นนะเคีย
แล้วเราจะเปิดประตูยังไงวะเฮ้ย
เฮ้ยเสียละครั้ง นั่นดิโอเคงั้นเคียนั่นนายกับฉันอยู่ในห้องไว้จนกว่าจะตีหนึ่งเห็นเห็นกฎข้อสองบอกนะใช่ฉันว่า
ได้ ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่านายกับฉันจะได้ยินเสียงใครเสียงนายพูดฉันก็จะไม่ตอบเสียงฉันพูดนายนายก็ห้ามตอบ
เออ โอเคฉันจะไม่ตอบนายแล้วเจอกัน
โอเคเจอกัน
หันหลังห้ามห้ามหันหน้าเข้ากันโอเคไหมโอเคโอเคโอเคเที่ยงคืนยี่สิบแล้ว
เออ แซมมี่แซมมี่
อะไรเฮ้ยเดี๋ยวจะเคาะประตูดังทำไมเนี่ย
เปิดเปิดประตูให้ฉันหน่อยเร็วเข้า
ทำไมนายโดนอะไรอ่ะ
ฉันโดนทำร้ายโอ้ย
นายต้องเปิดประตูเข้ามาเองเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เออ เร็วเร็วเปิดให้หน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง เออคอยเออ
ฉันไม่มีเวลาแล้วเร็ว
สลับคนเออเป็นไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
เร็วสามี
เออถ้าคุณได้เสียงของคุณรู้จักหรือไม่ใช่ก็อย่าให้เปิดประตูให้เขาเด็ดขาด
อ่า
เฮ้ยนายก็เปิดประตูดิเฮ้ยใช่เฟียบอกว่า
ไม่ไม่จะเปิดไม่ได้เปิดเปิดได้หน่อยแล้ว
ไม่เปิด
ฉันจะตายแล้ว
นายไม่ใช่เพื่อนฉันออกไป
แกเป็นเพื่อนนายสามีเร็ว
เลิกเคาะประตูได้แล้วออกไปนายไม่ใช่เพื่อนฉันไม่ฟัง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 เฮ้ย
ช่วยด้วย ฉันคือเพื่อนคุณนะ
เคียะเคียะเคียะ
ช่วยฉันด้วย
ไม่เอาฉันจะเรียกเพื่อนฉันตัวจริงเคียะนายอยู่ไหน
ฉันนี่แหละเพื่อนของนาย
ไม่ใช่แกเป็นเพื่อนฉันเอาเคียะเคียะ
ช่วยฉันด้วย
เคียะเมื่อกี้ฉันเห็นเคียะเพื่อนฉันแล้วออกไปแกมันตัวปลอม
ไอ้อันนั้นแกมันไอ้เต็งอยู่ในคุกตัวปลอมฉันตัวจริง
แกมันคือผี ไม่รู้ไม่รู้ไม่ฟัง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 เคียะ เคียะ
เฮ้ย
อ๋อนั่นนายนี่
อะไรอ่ะ เอ้า
เมื่อกี้ฉันเมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนมีนายตัวนึงอ่ะมัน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 เคาะประตูห้องฉันอ่ะ
เมื่อกี้ เออฉันก็เห็นเหมือนกัน
เออนั่นแหละอุ้ย
โคตรน่ากลัวเลย
อันนั้นอ่ะมันคือผีเว้ยแสดงว่ากฎเนี้ยมีจริงเว้ยเฮ้ย
คนเดี๋ยวทำไมผีมันหน้าตาหลงเหมือนฉันด้วยเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าหน้ายังไกลเลยนั่นแหละตามนั้นแหละเอาเป็นว่าเราต่อไปนี้เราต้องฟังฉันว่าต้องเชื่อตามกฎแล้วว่ะนะฟังกฎข้อต่อไปนะกฎข้อสอง
โอ๊ย พูดดีๆนะ เออมา เออ
เอาล่ะนี่คงเป็นเวลาตีหนึ่งผมหวังว่าโอเคนั่นเรารอตีหนึ่งกันแล้วค่อยค่อยอ่านกฎดีกว่าเนาะ
เออเออโอเคโอเค
เออตีหนึ่งเนี่ยกฎข้อสองเขาบอกว่าเอาล่ะนี่คงเป็นเวลาตีหนึ่งแล้วผมหวังว่าสติพวกคุณยังอยู่ครบนะเออครบอยู่ครบอยู่เพราะนี่เพิ่งจะข้อที่สองในข้อนี้พวกคุณจะสามารถออกไปข้างนอกได้แล้วสามารถสำรวจอะไรก็ได้แต่พวกคุณในหน้าทางออกทางด้านขวาจะมีอะไรพวกคุณเล่นเล็กน้อยถ้าคุณทำสำเร็จอาจจะได้อะไรมาช่วยพวกคุณก็ได้เออเปิดประตูหน่อยครับตีหนึ่งแล้วครับ
ครบอยู่ครบอยู่ เปิดตัวไหนครับ
ตีหนึ่งแล้วเปิดประตูหน่อย
เอออะไรอ่ะตีหนึ่งก็อ่ะไปทำกฎข้อสองได้เลย
ไหนอะอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยแล้วทำไมเดินท่านั้นล่ะครับ
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
อะไรแปลกอะไร
เออไม่แปลกครับไม่แปลก
โอ้เออครับอุ้ย
อุ้ย
อะไรมองอะไร
เฮ้ยดูเขาเดินอีกแล้วแค่เขาบอกว่าทางด้านขวาเลยนะด้านหน้าทางด้านเอ่อในด้านหน้าทางทางขวา
โอ้โอ้ โอ้ นี่ไง นี่ อ๋อ ทางทางทางออกข้างขวาวะเนี่ย
นี่หรอเขาบอกมีอะไรให้เล่นเราต้องเล่นให้จบอ่ะมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยเคียนี่มันหัวคนนี่
เฮ้ยเฮ้ย นายเล่นเลยฉันไม่เล่นนะ
คืออะไรอ่ะ แกเราต้องยิงธนูใส่หัวคนเหรอ
เออ
ถ้าเรายิงหมดเราจะได้ของบางอย่างมา
นายนายกล้ายิงหัวคนแต่มันมีหัวคนลอยได้นะ
เออหัวคนลอยได้ไงวะหัวหลุดด้วยอ่ะเอาไงดียิงไหมเนี่ยถ้าเราไม่ยิงเราจะไม่ได้ของช่วยเราแน่เลยอ่ะ
ยิง เออยิงไปเลย
นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง อี
เฮ้ยเฮ้ยมันสะท้อนเอามัน
ยิงไม่โดน อี
เอ้ย
โอเคสวย
กระจอก
โดนอยู่
นี่
อึ๊บ โอเคยิง
เอ้ยหลบมันหลบมันหลบ
เรียบร้อย
เอาแล้วของอ่ะ
เออเขาบอกว่าถ้าเราทำสำเร็จแล้วอาจจะได้อะไรบางอย่างที่ช่วยพวกคุณก็ได้นะเขาว่างั้นน่ะไหนนายลองเดินไปที่แถวๆที่มีศพอ่ะนายลองเดินไปหน่อย
เอ้ย
เร็วเพื่อนเดินเดินไปเถอะเดินไปเร็ว
โอ้ยไหนวะ
ไหนอะมีอะไรตกเปล่ามีอะไรตกหล่นเปล่า
เอ้ยกล่องอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย ดินแปลก
ดินแปรคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอะดินแปลกไม่รู้อะ
คำใบ้อะไรวะ
ดินแปลกอ๋อคืออะไรดินแปลก
เออ เออเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยหรือว่าหรือว่านี่นายเห็นพวกดินตรงนี้ปะ
เออว่ะมันมีอะไรวะ
ชัวร์ต้องเดินตามรอยดินแปลกไปเลยแน่แน่เลยอะใช่ไหม
ฉันว่ามันอาจจะยังไม่ช่วยเลยตอนนี้หรือเปล่า
เออไม่รู้เหมือนกันไปไปกันดีกว่า
เขาบอกเขาบอกให้ทำอะไรนะ
เออเขาแค่ให้ทำภารกิจเล็กน้อยอ๋อเออเออพวกคุณสามารถออกไปข้างนอกเราสามารถออกไปข้างนอกได้กฎข้อสองอะ
อ๋อ
กฎข้อสามเวลาเราให้อ่านกฎข้อสามเลยไหม
งั้น เอออ่านไปเลยก็ได้เพราะไงมันก็ข้อสองก็หมดแล้วปะไม่มีอะไรทำแล้ว
เออใช่ใช่ใช่ ข้อสามในตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งตีหนึ่งสี่ห้าเขารู้ได้ไงวะ
เฮ้ย
มันถึงเวลาอาหารของพวกพวกมันแล้วมาถึงเวลาอาหารของพวกมันแล้วใครอะพวกคุณคงจะซ่อนไม่ได้หรอกนะเพราะว่ามันรู้ทุกจุดในคุกแห่งนี้วิธีที่จะรอดจากพวกมันได้มีแค่วิธีเดียวในคุกแห่งนี้มีรูปปั้นอยู่
ใครอาหารใคร
สี่ถึงห้า ที่ถ้าพวกคุณทำลายมันครบเจ้าพวกนั้นมันก็จะหายไปเฮ้ย เสียงอะไรหอนแค่ฮะได้ยินไหมเหมือนหมาหอนเลยอะ
โอ้ตอนนี้เหรอตอนนี้เหรอ
หรือว่า ไม่รู้เหมือนกันหาเร็ว
หาหาเร็วหา
หารูปปั้นก่อน
รูปปั้นรูปปั้น
ไม่งั้นเราโดนกินแน่โอเคเร็วต้องหารูปปั้นเร็ว
เอาไปรูปปั้นรูปปั้นรูปปั้น
รูปปั้นเหรอมันอยู่แถวไหนรูปปั้นคืออะไรอะ
รูปปั้น รูปปั้นรูปปั้นเอ้ยเดี๋ยว
แล้วเราจะทำลายยังไงเราไม่มีที่ขุดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วปะรูปปั้นนะเฮ้ย
เฮ้ยนั่นเฮ้ยเดี๋ยว
กล้า
อะไรดำๆอ่ะไอตัวนั้นบอกที่มันจะกินเราปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหารูปปั้นหนึ่งก่อน
โอ้ยเอาไงดีอะ
รูปปั้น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 
ปีรั้วปีรั้วแกปีรั้วปีรั้ว
ปีนปีนเลย เออเฮ้ยนี่ไงรูปปั้นอันหนึ่ง
เร็ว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  ไหนไหนไหนอันนี้ไหน
นู่นนู่นเห็นปะเห็นปะ
มันเดินมันเดินมาแล้วมาคำรามมาแล้ว
เอ้ยวิ่งไงเราก็มันมาเราก็วิ่งหนีดิ
มันเป็นสัตว์ป่าวิ่งเร็ว วิ่งดิเออรออะไรอ่ะเฮ้ย
ใช่รูปปั้นนี้ปะวะ
เฮ้ย ไม่รู้เอ้ยแกปีรั้วมาแล้วปีรั้วมาแล้วทำไร
เฮ้ยเอ้ยโอเคเฮ้ยหายหาย
เพชรสวยเขาบอกมีประมาณสี่ถึงห้าตัววิ่งก่อนวิ่งก่อนเราซ่อนไม่ได้แยกกันแยกกัน
ในตรงนี้มีอัน เออเออเดียวกันเดียวกัน
มันตามฉันว่ะเฮ้ยเฮ้ย
ขอให้ได้โชคดี
เฮ้ยโอเคเอาทิ้งกูโอเคเจอแล้วโอเคจุ๊บ อย่าตามมานะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยปีนไงเนี่ยโอเคฮึบโอเคชึบโอเคสองตัวแล้ว อีอีโอเคสองตัวสวยมองอะไรไม่ต้องมองเลยเฮ้ยเฮ้ยติดเฮ้ย เอออย่าอย่าตามมาอุ้ยตีโคตรแรงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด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 ตีแรงมากเฮ้ย
แซมมี่เราอยู่ไหน
อยู่นี่มันตีฉันแรงมากเลยไปแล้วใครอยู่ก็อยู่อุ้ย
นะมา มามาเจอกันที่ห้องพุกไปที่ห้องขังไปที่ห้องขัง
ได้ปีแล้วจ้าไปแล้วตามมาก็ตามมาเถอะไปแล้วจ้าแกเอามาตามฉันอยู่
นายเจอกี่อันแล้ว
สองนายอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าเจอหนึ่งแปลว่าเหลืออีกอันหนึ่ง
มันมีสี่หรอ
ประมาณสี่ถึงห้าอันมั้งฉันว่าถ้าว่าน่าจะมีสี่นะ
เอ้ย นายที่ไหนของนายเนี่ยฉันได้ยินเสียง
ฉันฉันเจอนายแล้วนี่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 ไงนี่นี่
ไหนวะ
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อเอาเจอแล้วไหน
กลับห้องขังก่อนฉันว่าอีกตัวนึงน่าจะเหลือห้องขัง
ไม่ ห้องขังเหรอได้นายนายเห็นแล้วใช่ไหม
ฉันเห็นอยู่ฉันเห็นอยู่ฉันไม่ชัวร์เหมือนกัน
โอ้ไปไปไปเห็นก็ดีมันมันมันออกล่าเราแล้วมันออกล่าเราอยู่
เร็ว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 
มันจะกินเราอย่าให้มันตีนะมันตีนายทีมันโคตรเจ็บอะครึ่งหลอดอะ
ดูกรงเล็บมันดิมันจ้วงมันจ้วงนายตายเลยวะ
ใช่จ้วงเจ็บมากในห้องขังไหนที่นายเห็นอะ
ลองดูลองดูสักห้องนึงลองเช็คดูนี่นี่เปล่า
อยู่ เช็คอยู่เออไม่มีห้องนี้ไม่มีเฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
ทุบเร็วทุบเร็ว
ไป
เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยครบแล้วนายนายนายได้ครบยังฉันมีสาม
เฮ้ย สมัครฉันฉันมีฉันมีหนึ่ง
โอเคสวยครบสี่แล้วกฎข้อต่อไปนะฉันอ่านก่อนกฎข้อที่สี่ถ้าคุณเจอใครก็ตามชวนไปไหนสักที่ในคุกแห่งนี้ผมขอแนะนำว่าให้ตามเขาไปไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามถ้าคุณตามเขาไปแล้วสักระยะแล้วคุณจงหาจังหวะดีออกมาแล้วหาที่ซ่อนจะดีกว่าถ้าคุณตามเขาไปถึงยังที่หมายคุณอาจจะไม่ได้ออกมาอีกตลอดกาลเขาว่างั้นอ่ะ
อ๋อแล้วใครจะมาชวนเราว่าในคุกนี้มีแค่เราสองคนนี่
เอ้ย ไม่รู้อ่ะตอนแต่ตอนนี้เราสามารถใช้ชีวิตในคุกได้ตามสบายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ชิวๆเลยว่ะอ๋อ
เออใช่ใช่ใช่ไอตัวเมื่อกี้ว่าเหมือนจะไปเลยผู้ผู้คุมก็หายแล้วด้วย
เออ
นั้นเราก็ต้องใช่ว่าเราไปหาที่กินข้าวไหมฉันหิวข้าวอ่ะ
เออใช่ที่กินข้าวกันไป
มันจะมีที่กินข้าวไหมเนี่ย ก็เหมือนเห็นรูปสัญลักษณ์โดนปะ
อาหารแอปเปิลปะไปเร็วเร็วหิวว่ะ
โดนปะ ใช่สัญลักษณ์แอปเปิลฉันว่าร้านนี้ที่นี่ต้องมีข้าวเรากินแน่นอนเลยมาเร็ว
ไปเร็วเร็ว
นี่ไงเฮียอาหารเต็มเลย
โอ
โอ้โห
้ เลือกกินเรื่องอะไรดีวะจะเอ้ยข้าวปั้น
โอ้ยมี มีข้าวปั้นด้วยเอามามี
เฮ้ยนี่อะไร
ขนมเค้กเอามาโอ้โห
เฮ้ยนี่ไก่ไก่เขาทำไมเลี้ยงดีจังเลย
มีปลาด้วยโอ้โหน่ากินจังเลยแต่ละอันสุดยอดว่ะมีเค้กด้วยโอ้ย
เออ เออหาอะไรกินด้วย
มีเต็มไปหมดเลย มีซูชิด้วย
โอ้ยใครทำอะไรนั่นน่ะ
เฮ้ยเสียงใครอ่ะพี่ฮะหรือว่าจะเป็นคนที่ต้องชวนเราในกฎ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออสวัสดีครับเฮ้ยคนปะเนี่ยคนปะครับ
คนคนป่ะครับ
โอ้ยฉันคือคนอ่าทำไมมีอะไรฉันไม่เหมือนคนตรงไหน
อ๋ออ๋อคนก็คนครับ
เออก็ก็คนนี่หว่า
เออมีอะไรเหรอครับ
ไม่อะพวกนายเป็นนักโทษใหม่ใช่ไหมฉันจะบอกอะไรให้นะถ้าพวกนายสองคนไม่รู้ภาษาคุกอะนะพวกนายโดนเซ็ตหยอสูต่อสู้ปอที่บอกสองคนใส่ใครก็ได้นะ
ใช่ครับ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ขอจ้องจะเล่นนายเอาเป็นว่าตามฉันมาเดี๋ยวฉันพาไปที่ที่หนึ่งที่พวกนายควรไป
เราควรไปไหม
เนาะ เออก็ก็ตามตามเข้าไป
ในใน ในในกฎมันบอกอยู่ว่าเราต้องหาโอกาสดีๆแล้วก็ออกจากเขาใช่ไหมครับ
เขาก็เหมือนคนปกติทั่วไปนะ
เออนั่นแหละแต่ในกฎมันบอกอยู่เนี่ยว่าถ้าเราไม่ตามเขาไปอ่ะเราตายแน่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
เออจะไปไหนล่ะครับเนี่ย
เออ
ฉันจะพาไปที่ที่หนึ่งนะตามฉันมาแต่เราต้องกระโดดข้ามกำแพงไป
อ๋อครับครับครับเออโดดก็โดดครับ
เขาไม่มีประตูครับ
เขาไม่มีประตูเหรอครับ
ไม่มีโดดขึ้นมาเน่เน่
ปึ๊บ
อ๋อคุณถือไมค์ร้องเพลงเป็นหรือเปล่าครับ
โอ้ฉันแรปเป็นนะฟังไหม
อ่ะอยากอยากฟังครับ
เฮ้ย
ชีวิตของฉันเหมือนประดับประดิษฐ์อูยอฉันชอบจุ
ฮะฮะเพลงอะไรของเขาวะ
ไม่รู้เหมือนกันตามฉันมา
ฉันว่าแปลกๆ
อ่าก็ได้ครับ
เฮ้ยมันเขาจะพาออกคุกเลยว่ะ
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันใช่ยอคุกจริงเหรอเอ้ยไม่ใช่มันเลี้ยวซ้ายแล้วแค่ไปโดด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 ไหมครับเนี่ย
โอเคโอเค ฮึบฮึบ
โดดมาเลยสองบวกสองได้สี่สองบวกสองบวกสองได้สี่สี่คูณสี่นั้นเท่ากับแปดแต่ว่าเธอนั้นทำใจแหลก
ในเออใน ฉันว่าในจังหวะ เฮ้ยฉันว่าในจังหวะที่เขาเดินไปข้างหน้า
เอ้ย ผมว่าไปทางซ้ายไหมครับ
เออนั่นแหละฉันว่าจะไปทางซ้ายพอดีเลย
เออ
เจ๊จังหวะนี้แหละไปเร็ว
ไปไปจังหวะโดนหันเนี่ยตรงตรงตรงไหนวะ
จังหวะนี้แหละ ไม่รู้เนี่ยเร็วๆตามไปเร็ว
เออกลับกลับกลับ
นี่มานี่มานี่แอบแอบแอบสวยแค่นี้แหละ
จังหวะนี้จังหวะนี้ดีใช่ไหม
ใช่ดีมากโอเคอ่านกฎข้อต่อไป
เฮ้ยแต่เหมือนแต่แต่เขาเหมือนคนทั่วไปเลยนะเว้ย
ก็เออคนทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าถ้าเรา
แต่ว่าเดี๋ยว
ถ้าเขาบอกอยู่ว่าถ้าเราตามเขาไปเรื่อยๆเราจะเราอาจจะไม่ได้ออกมาจากที่นั่นตลอดกาลเลยนะเว้ย
แต่ว่าในสมุดฉันจำได้ว่าเหมือนจะบอกว่าในเนี้ยมีแค่เราสองคน
เออว่ะ มันไม่ใช่คนนี่
โอเคดีแล้วที่เราที่เราหนีมา
โอเค ดีแล้วเออลืมลืมลืมกฎข้อที่ห้าถ้าวันนี้เวลาตีสามสิบห้านาทีพวกคุณจะต้องหาเครื่องรางเพื่อปกป้องตัวเองคุณอาจจะมีเวลาแค่ถึงตีสี่เครื่องรางนั้นจะช่วยซ่อนช่วยซ่อนพวกคุณจากสิ่งนั้นมันจะมองไม่เห็นคุณถ้าหาไม่ทันคุณก็ต้องลองจินตนาการมะเขือเทศเละดูสิแต่เปลี่ยนพวกคุณเป็นแทนมันจะเละเหมือนมะเขือเทศหรอแค่หาเครื่องรางเร็ว
เออเดี๋ยวนะเครื่องรางเครื่องราง
น่าเคย
นายได้คำใบ้อะไรมานะ
เขาบอกให้หาเครื่องรางอ่ะเครื่องราง
คำใบ้นายอ่ะ
อ๋ออ๋อดินแปลกๆกระดาษเนี้ย
งั้นที่ดินเยอะที่สุดก็ต้องไปตรงนี้แน่เลยโอ้ดีที่เข้ามาพาที่มามาตรงนี้นะ
มันมันก็มีดิน มันก็มีดินเยอะแยะไงอ๋อแสดงว่าเขาเขาพาเรามาถูกที่เนี่ยคนไม่แก่คนที่แรปโยโย่อะ
เออ เดี๋ยวนะดินแปลกๆโอ้โหเอาไว้
มันมีดินเต็มไปหมดเลย จะขุดหมดเลยอ่ะ
เออต้องขุดตัวเลยแหละ
โอ้โหเจอชาติไหนเนี่ยเออรีบมาหากันก่อนที่มันจะตอนนี้มันเหลือเวลากี่ทีนะมันเขาบอกเออตีสามสิบห้าตอนนี้มันตีสามอยู่เลย
เออ ถึงตีสี่ป่ะ
อีกสิบห้านาทีอีกสิบห้านาทีรีบหาเร็ว
เออ
อีกสิบห้านาทีอันนี้เปล่าเนี่ยไม่ใช่เคียน่าเจอยัง
ตรงนี้เปล่าวะยังเลย
มาช่วยหาเร็วเฮ้ยเร็วขาดอีกห้านาทีเหลือห้านาที
เร็ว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 
เฮ้ยก็ไม่ใช่เว้ยอันไหนเนี่ยอันนี้เหรอ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงเครื่องรางอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยรู้สึกว่าถือแล้วมีเอฟเฟกต์แบบ
คืออะไรอ่ะ
พุ่งพลาดเลยอ่ะ
โอ้ยรู้สึกมีพลังว่ะ
เออเหมือนมีพลังจริงๆไปออกจากตรงนี้ก่อนไปออกจากตรงนี้ก่อน
เอาไปไป
ปึ๊บโอเคชึบเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มาแล้วมาแล้วแล้ว
รู้สึกมีพลังจริงแล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงเนี่ยขยะ
เออเฮ้ยเฮ้ย
มานี่มาอยู่ใกล้ฉันมาอยู่ใกล้ฉันไว้
มัน มันมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
มานี่มานี่มานี่อยู่ใกล้ฉันไว้
ดิถ้ามันเดินเข้ามาใกล้เรานะ
ขยะตัว ตัวบ้าเลยวะน่ะ
เฮ้ย
อยู่ใกล้ฉันไว้อยู่ใกล้ฉันไว้
มันไม่เห็นเราเพราะเรามีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็นจงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนาย
จงมองไม่เห็น
เฮ้ยนายตอนนายตอนใช้มันมันผลักคนรอบข้าง
อะไร จริงเหรอ
ใช่ลองมาใช้กับมันดิ
โอเค ไป
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมันงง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 
มันงงดิงงดิงงดิเฮ้ยเขาเขาจะใช้กับกูทำไม
นี่ไง เฮ้ยอย่าไม่เห็นไง ออกไป แล้วมันไปนู้นแล้วไปนู้นแล้วไปนู้นแล้ว
โอเคไปแล้วไปแล้ว
โอเค
มันงงเว้ยมันงง
เฮ้ยมันงงเว้ยสมองไม่เห็นเราจริงว่ะเครื่องนี้โคตรดีเลย
ว้ายโอ้ยเฮ้ยอย่าใช้กับกูดิลูกมันเห็นกู
มันมามาเกมโดดมามันโดดมา
ไม่ไม่หาไม่หาไม่เจอดิ
มันโดดมามันโดดมา
ยังกระจอกอ่ะเออ
ไปไปไหนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันโดนกูอยู่
เอ้ยได้อย่างนี้อย่าเสียงดังดิไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค
โอเครอดละ
โอเคกดข้อต่อไปนะตอนนี้พวกคุณจงกลับไปที่ห้องขังของพวกคุณได้แล้วแล้วเข้าไปตามอ่าตามหมายเลขห้องที่ผมจะบอกกดสวิตช์ให้ถูกเพื่อจะหยุดเสียงสัญญาณเตือนนี้แล้วอย่าได้กดผิดเชียวหลาไม่งั้นคุณจะกดไม่ได้อีกเลยหมายเลขห้องคือโอเคเราต้องรีบกลับห้องกันเร็วก่อนที่จะมีหมายละหมายสัญญาณแจ้งเตือน
โอเคโอเคก่อนนี้ก่อนก่อนก่อนที่สัญญาเตือน
อุ้ยไอ้ตัวเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะไม่รู้ช่างมันเถอะ
เออนี่ไปไป
ทำไมโดดไม่ได้เนี่ยอ๋อติดเหมือนจะเอ่อติดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเนี่ย
มันติดแล้ววะ ทางนี้ทางนี้
ทางนั้นไม่มีเหรอไปไปรีบกลับห้องกลับห้องกลับห้องไปเร็วไปเร็วถึงเวลาแล้ว
นี่ไงไม่มี ไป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 
ที่เราต้องกลับห้องกันเร็วๆก่อนที่สัญญาณจะเตือนมันจะดังตอนนี้มันตีสี่แล้วเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมไป
เอ้ยไป
งงมันงงมันงงแค่มันงง
ง ง
ไปเร็วไปเร็วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
เฮ้ย
เฮ้ยมานี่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 ออกไป
เออไปกูไม่ไล่กูหรือไล่มันวะ
งงงงงงออกไปนี่ไงมองไม่เห็นดิ
เอ้ยไงล่ะมึง
เร็วกลับมาก็ได้
โอ้ย ทำไมกูทำไมกูโดนผลักล่ะ
กลับมานี่ดิมันเครื่องรางอะไรไม่รู้อะออกไปเกียร์นั่น
เฮ้ยเฮ้ย วาย
ไปแล้วเจอกัน
กูรอก่อนรออย่าทิ้งกู
เจอกัน
มาแล้วมาแล้ว
ฉันมาช่วยเพื่อนออกไป
เฮ้ยมึงผลักกูบอก
ไป
กูว่ากลับดีกว่า
ออกไป
เอ้ยมึงไล่มาเลยไล่กูเนี่ย
ไปเร็ว
ไปดู
โอเคเอ้ยสัญญาณแจ้งเตือนดังอีกแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ดังเหมือนตอนเหมือนดังเหมือนตอนนั้นเลยอ่ะเออไม่เลยห้องนะที่มันจะมีก็คือหนึ่งหนึ่งเอาเอาเรียงเลขนะหนึ่งสองสามห้าเก้าหนึ่งโอ้ยนี่ไง
หนึ่ง หนึ่งสอง
กดเร็วมันเสียงดังอยู่เนี่ยแจ้งเตือนเนี่ยน่ารำคาญมากเลย
เอ้ย สอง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 นะวะท็อปสอง
หนึ่งสอง สองสองนี่ไง สอง
เฮ้ยเออสวย
ต่อไปสามตรงนี้ห้องนี้สาม
สาม
แล้วก็เลขห้าห้าห้องนี้
ห้า
ห้าโอ้ยเสียงดังว่ะเออเก้า
ห้า เอ้ยโอ้ยฉัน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 ปวดหูมากเลย
นายไปกดสิบเจ็ดสิบแปดดิสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบเจ็ดฉันใช่ไหมสิบเจ็ดนะเป็นสิบแปด
ใช่สิบเจ็ดกับสิบแปด เออสิบแปดอยู่ไหนอะสิบแปดอยู่ข้างบนปะเนี่ย
ลองดูดิ
สิบแปดสิบแปดสิบแปดเจอแล้วครบแล้ว
โอ้
โอเคโดนเงียบแล้ว
โอเค
กดข้อต่อไปนะข้อที่เจ็ดกดข้อที่แปดนะนี่คงใกล้เช้าแล้วถ้าคุณมาถึงเอ่อยังกดข้อนี้ได้พวกคุณสามารถหนีออกไปจากคุกได้เลยพวกเราจะไม่ตามไปจับคุณอีกเพราะถ้าคุณอยู่ที่นี่คุณจะไม่รอดแน่ไม่มีอะไรที่สามารถช่วยคุณได้อีกต่อไปนี้วิธีการออกไปจากนั้นง่ายมากเอากุญแจที่จุดๆแล้วก็ไขออกไปได้เลยแค่นั้นขอให้โชคดีที่ไหนอะ
ที่ที่ไหน
ไม่ยอมบอกด้วย เฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรวะ
มันไม่รู้มันตามมาไม่หยุดเลยหลายตัวเลยเนี่ยมาเป็นขโยงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วกุญแจอยู่ไหนวะเนี่ยหาทุกที่แล้วเนี่ยเจอแล้วเจอสักที
โอ้โห กุญแจกุญแจอยู่ในนี้ ไหนทางออกแล้วเราจะไปทางออกยังไง
นี่ไง เฮ้ยนายจับมานี่อยู่นิ่ง
โอโอเค
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ฉันว่าพลังมันน่าจะใกล้หมดแล้วปะ
เออเหมือนกันไปเร็ว
เฮ้ยไปไปลูก
ไปเร็วเลยฮะ
ประเด็นเราแล้วประเด็นเราแล้วเอ้ยอย่าผลักฉันออก
โอเค ไป ไปเร็วทางออกอยู่นู่น
ไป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 
วิ่งเร็ววิ่งก่อนวิ่งก่อนได้เปรียบ
แต่ว่าคุกที่ไหนเขาให้นักโทษหนีวะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
มากไปเจอกัน
อย่ากลัว
บ๊ายบาย
มาตามมาเต็มเลยอะผีเนี่ยโอ้ยตัวบ้าแล้วเนี่ย
เร็ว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 
ได้ได้ได้โดดขึ้นนะหนึ่งสองสามโดด อ้าว
นี่นายจะฆ่าฉันนี่หว่า
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว เฮ้ย
มาแล้วอย่าเล่นอยู่
เฮ้ยยิงยิง มันมาแล้วสิ
มาแล้วอย่าเล่นอยู่ไงเออมาแล้วหนีเร็วมาแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นรถไฟมาเร็ว
ขึ้นรถไฟเร็วเร็วขึ้นรถไฟดิ
ขึ้นอยู่มาเร็วเฮีย
กูตายแน่เลย
ไปแล้ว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 
โอ้ยรอดแล้ว
เฮีย แค่นี้เราก็รอดเลยเว้ยรถไฟกำลังจะพาเรากลับบ้านแล้วเฮ้ยรู้สึกปลอดภัยเหลือเกิน
เออ เออ
เออไปไหนกันอ่ะ
เออพอดีว่าผมจะกลับบ้านครับ
ใช่ครับ
อ่ะไปด้วยดิบ้านนายอยู่ไหนอ่ะ
เออเปิดประตูเปิดประตู
บ้านนายอยู่ไหนบ้านนายอยู่ไหนไปด้วยไปด้วย